คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับเราก็มาอยู่กับแปดลูกรักของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนรอบนี้นะครับผมจะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับที่ขอมาว่า ให้ปั่น 10x12 นะครับยาวๆไว้ก็ปั่น 10x12 ยาวๆไปนะครับกับทุน500นั่นเองครับทุกคนนะก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาจัดในคลิปนี้นะครับทุกคนเหมือนเดิมครับผมมาจัดในช่วงของเวลา lunch time นั่นเองนะครับก็เป็นรอบ บ่าย 2:15จนถึงบ่าย 3:15นั่นเองครับเป็นรอบบ่ายนะครับทุกคนนะกลุ่ม lunch time คือกลุ่มเวลาแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับเวลาในการเล่นเกมนะครับใครได้ใครเสียอะไรนี้ก็ส่งมาในกลุ่มนะครับทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสูตรกันครับ นะสูตรนะครับสูตรเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ อาแปะนี่ครับอาแปะตอนนี้อยู่ที่83% นะครับนะก็เปอร์เซ็นต์สูงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว ไม่พูดเยอะนะครับทุกคนก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยว่าจะเป็นยังไงกับ คำขอท่านผู้ชมนั่นเองครับ
สับอีกแล้ว ลุย
โอเคครับทุกคนก็ ทุน500นะครับทุน500ไม่ใช่ทุน 5,000 ทุน500นะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเลยแล้วกันนะครับแบบ5บาท ซื้อไป2,000 เอ้ย250นั่นเองนะครับ ก็ จะวัดไม่เดียวก็ได้นะแล้วแต่ท่านผู้ชม <laughs> มันก็เผื่อไว้ก่อนไงทุกคนเผื่อมาแรกมันตกดำไงเราก็ต้องเซฟไว้ก่อนใช่ไหม คือเอาจริงมันไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะทุน5บาทเอ้ย bet 5บาทอะ จะซื้อ bet 1บาทก่อนหรือว่า bet 2บาทก่อนก็ได้นะครับนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ10x12นะครับนะตามที่ขอมา ก็คือที่ผมเล่น bet 5บาทเนี่ยเพราะว่าหมุน มันหมุนไม่เยอะคนนะ 10x12 เท่านั้นนะครับนะ ก็เลยขอ bet 5บาทเลย แต่ตอนนี้ยังไม่จ่าย โอ้โห มาหน่อยดี มาดิครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับคือต้องขอไปด้วยนะครับในเสียงลำโพงเสียงไมค์นะครับที่มัน ดังซ่าๆแซ่ๆที่มันแตกนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ คือมันมาบางทีอะทุกคนบางที มันก็ปกติบางทีมันก็ดัง นะครับ ผมว่าผมจะไป น่าจะไป เปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วครับ <laughs> ดูทรงนะน่าจะต้องไปเปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วครับทุกคน มาสุดท้ายเหรอไม่ลง ก็ถือว่าได้กำไรมานะครับนะซื้อไป250กำไรอยู่ที่ประมาณ100เกือบ200อ่ะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมขอเพิ่ม เบ็ดเป็น ไม่เอาดีกว่า เอาสักครึ่งดีกว่าทุกคนนะ สักครึ่ง เบ็ด7 บาท350รู้สึกว่า350ป่ะโอเค มา350นะครับ ไม่ผมขอสักครึ่งก่อนไง <laughs> มา เล่นเบ็ดที่ คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ <laughs> เบ็ด6เบ็ด7เบ็ด8เบ็ด9นี่ไม่ค่อยเล่นกันนะสมมติจะเล่นเบ็ด5เบ็ด10 เบ็ด2 บาท1 บาทเนี่ยเบ็ด7 บาทไม่ค่อยมีไม่ผมไม่เห็นใครเล่นเลยนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับน้องเขาบอกว่าให้เล่น12 10 คูณ 12ยาวๆนะครับผมก็กดยาวๆเลย ก็แค่เปลี่ยนเบ็ดเฉยๆนะครับนะแต่การหมุนเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ดูทรงนะครับ ไอ้ที่เขาไม่เล่นกันเพราะเห็นนี้ป่าวะ <laughs> มันไม่จ่าย มันไม่จ่ายทุกคนดู เอาจริงดิ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห42 บาทเหรอวะ เฮ้ยมีเอาดิแปะ โอเครู้เรื่อง <laughs> เหตุผลที่เขาไม่เล่นกันเพราะอย่างนี้ใช่ไหมซื้อไป350ได้มา42 บาท ไป ผมไปต่อทุกคนอ่ะ เอาดิ เอาดิครับดูว่ามันจะจ่ายไหมเบ็ด7 บาทเนี่ย เหมือนเดิมครับ10 คูณ 12นะทุกคนเหมือนเดิมเลย ใครโทรมาตอนนี้ครับเนี่ย กำลังเล่นอยู่เลย อ่ะก็ดูนะครับดูเรื่อยๆนะครับ อย่าบอกว่าจะเหมือนรอบแรกนะ ท้อเลยนะอย่างเงี้ยท้อเลยนะ โอ้ยทุกคนแปะนอนแปะนอนว่า แปะนอนมาครับทุกคน คอยมันโทรตอนนี้วะเนี่ยกำลังลุ้นอยู่เลย โอ้ยปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยรับ มาดีครับเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยประทัดประทัดประทัดโอ้ยประทัดลงทุกคน 1,562 โอ้โห เอาดีครับ เฮ้ย เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะ เอ้ยรอบสองเมื่อกี้อย่าง จะบอกว่าอย่าง เลยนะรอบ2ที่ซื้อไปนะครับ แต่รอบนี้ครับทุกคนมันแตกให้นะครับ เอาดีครับเบ็ดที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเนี่ย <laughs> เอา เท่าไหร่สุดท้ายจบ จบนะครับ ได้มา 2,515 บาท กำไร 2,000 กว่าทุกคน 2,000 กว่าบาทเลยนะครับเนี่ย นะปัดเศษสักรอบแล้วกันนะครับ โอ้ ก็ นะครับอย่างที่น้องเขาขอมาทุน500นะครับหมุน 10 คูณ 12 ยาวๆไปนะครับผมก็ซื้อไปทั้งหมด3รอบนะครับรอบแรกได้กำไรมารอบ2ขาดทุนอย่าง ได้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็มาแตกรอบที่3ครับทุกคนรอบที่3นะโดยรวมแล้วนะครับได้มาทั้งหมด 2,500 ทุน500ก็กำไร 2,000 ทุกคนทุน500กำไร 2,000 เลิกสิครับไปต่อทำไมนะครับก็ นะ FC นะท่านผู้ชมขอมาก็ทำตามให้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็คำขอของท่านผู้ชมที่ขอมานะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับนะจะทยอยทำให้ทุกคนแน่นอนทำให้หมดทุกคนนะครับที่ขอมานะครับไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์หรือว่าใน LINE แอดส่วนตัวนะครับนะผมจะทำให้หมดเลยนะครับแต่ก็ทำเรียงตามคิวตามลำดับนะครับทุกคนนะบางทีผมเองก็ไม่ได้ว่างนะครับผมเองก็ไม่ได้มานั่งปั่นสล็อตอย่างเดียวนะครับผมเองก็ทำงานอื่นด้วยนะครับทุกคนนะนี่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมเองก็ไม่ใช่มีเวลาว่างทั้งวันนะครับตลอดก็ มีงานอื่นด้วยนะครับนะธุรกิจนะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับแล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมแล้วก็สูตรนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับที่ให้ดูนะครับที่บอกไปข้างต้นนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวน่าจะไปเกมอะไรไม่รู้ดีเดี๋ยวไปดูก่อนครับ <laughs> ว่าใครขออะไรมาบ้าง ไปละ